Enemy down.
พอไอ้สัตว์เล่นเลยนึ่งไม่ไหวแล้ว วิ่ง เล่นเหรียญหนึ่งคนสู้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Man down. Man down. We need backup. Affirmative.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
ใช่ปะ มันรู้ใช่ไหม
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
โอ้โหโดนอีกแล้ว มันเท่าไหร่วะ50อ่ะ มันเท่าไหร่วะ50อ่ะ กี่วันเป็นวันปะ ยอดถาวรปะถาวรก็ซื้อเลย ถ้าเกิดกูซื้อ ถ้าเกิดกูซื้อนี่กูจะเขียนบอร์ดทุกวันเลย เอาให้หมดเลยจริง ยิงเยอะสูงสูงนี่จะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอ้และอ้างรีเพย์ไอ้สัตว์กูซื้อ <laughs> กูซื้อมาไอ้สัตว์ นี่ นี่
Down.
สัตว์สองตัว มา แม่ ใหญ่พี่โหดนะน้องนะ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ซากหนึ่งตัวเว้ยตัว แม่งขวามือเนี่ย โดนอยู่เยอะเลยเห็นป่ะ ดักเดี๋ยวกูดูให้เดินไม่หน่อยเดินไม่หน่อยไปริมริมอ่ะ มาแล้ว ไกลไง นึกว่าแม่นไง ยิงไปเพื่อฟุ้งตายเว้ยเมื่อกี้ เอาวะสามตัวเองเราเพียบเลย เป็นไง เป็นไงเป็นไงดักไอ้สัตว์สายดัก ดักแย่งรู้
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยื้อเวลา เขาเท่ไหม มาเยอะวะ ไม่ตายวะพระสงฆ์อะ โอ้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้